สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ โชคลาภ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ตอนนี้แนะนำแอปกองสลาก พลัส ครับ ถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างกองสลากพลัสลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับอ่ะชาวลัคนาราศีตุลนะ วันที่ สิบหก มีนาคมเป็นวันพุธนะบริวารอายุเดชสีนะ ราหูเป็นสีนะครับราหูเป็นสีและดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์นะ อังคารนี่ดาวการเงินเนี่ยอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันก็ถือว่าสวยอ่ะ คือเลขที่จะนำโชคให้กับท่านได้แน่นอนครับ ดาวพฤหัส ก็คือเลขห้า สี่ ห้า แปดนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือพระจันทร์เลขสอง นะครับเพราะว่าพระจันทร์อยู่ในเรือนลาภะโอ้โหจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์นะครับถือว่าสวยงามนะเอ่อแล้วก็ เวลา สิบหกนาฬิกาของ สิบหก มีนาคมเนี่ยก็คือสี่โมงเย็นนะนะเวลาที่เราลุ้นกันเนี่ยนะ ลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ย หกโมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีมีนนะสี่โมงเย็นเนี่ยลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับงั้นเด็กที่เกิด สี่โมงเย็นวันที่สิบหกเนี่ยก็จะเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะครับฉะนั้นก็ลักษณะนี้เลยสำหรับชาวเขาเรียกว่าราศีตุลเนี่ยจันทร์อยู่ในภพลาภะนะแล้วก็เวลาประสงค์ลัคนาก็อยู่ในภพลาภะพูดง่ายๆว่าตัวท่านมีโชคลาภจังหวะที่ดีแน่นอนนะก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวแหละนะอ่ะเลขสวยๆคือ โดยภาพรวมเนี่ย สี่ห้าแปดเนี่ยทุกราศี นะมีลุ้นก็คือเขาเรียกว่าเลขเด่นประจำ เลขเด่นประจำวันนะทุกราศีมีลุ้นได้หมดแต่โดยโดยเฉพาะราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารจะสวยนะครับ เกณฑ์ของลัคนาราศีตุลนั้นมันดีเรื่องเงิน เพราะว่าดาวการเงินคือดาวอังคารเนี่ยโคจรเป็นมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่ามาก นะครับและอยู่ในเรือนพันธุพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ นี่นะฉะนั้นโดยภาพรวมทั่วไปนะลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ ก็มีโชคมีลาภจริงมีโชคมีลาภตั้งแต่ มีนาแล้วตั้งแต่ต้นมีนาแล้วนะ เพราะว่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็มาบอกว่าโอ้โห ก็ได้รางวัลใหญ่พอสมควรนะนะราศีตุลนะเพราะว่าดาวการเงินเป็นอะไรเป็นมหาอุดนะฉะนั้นจังหวะนี้สิบหกมีนาก็ยังเป็นมหาอุดอยู่ ดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะดาวพฤหัสก็สวยนะครับอ่ะ เลขอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะแยกกันนะภาพรวมนะภาพรวมพูดง่ายว่าเกาะกระแสไปเนี่ยก็คือสี่ ห้า แปดถือว่าดี นะครับถือว่าดีนะอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดส่วนตัวก็เลยคือ เนี่ยสอง สาม หก นี่ก็คือชุดที่แบบดีสำหรับตัวเองอะนะครับดีสำหรับตัวเองงั้นคือลักษณะนะเท่าที่วิเคราะห์มาเนี่ย ลัคนาราศีไหนที่ดวงดีๆเนี่ยดาวที่มันส่งผลดีในดวงจะเยอะ นะเลขมันจะเยอะพูดง่ายดวงดีเลือกเลขไหนก็มีโอกาส นะครับงั้นลัคนาราศีตุลก็ถือว่าสวยงามและตอนนี้ดาวพระเกตนะเลขเก้าเนี่ยเล็งลัคนาเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเล็งมาหาท่านฉะนั้นเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการไม่ประมาทนะ <laughs> นะลัคนาราศีตุลก็ลุ้นเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกันนะท่านที่ชอบเรียกว่าเป็นสายตรงเลยอ่ะนะเรียกว่าถึงเวลาใกล้ๆวันเนี่ยต้องไปตะเวนไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสี่ยงเซียมซีอะไรต่างๆนะทำได้ครับนะทำได้เพราะว่าดาวเกตเล็งลักแบบนี้ถือว่าเขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภเพียงแต่ว่าเราก็ต้อง เสริมกำลังบุญของเราด้วยนะให้มันดีให้มันพร้อมนะรับความโชคดีนะครับแล้วก็เรียกว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยพอประมาณนะครับเอาให้พอประมาณเอาสนุกสนาน นะครับไว้เป็นกำลังใจให้ชีวิตนะครับก็ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะอ่ะประมาณนี้เลขเยอะไปหน่อยแต่แยกชุดกันไปนะชุดชุดรวมเนี่ย ก็เขาเรียกว่า เสี่ยงน้อยหน่อย นะครับเพราะว่าทุกลัคนาราศีเอาง่ายๆดาวเด่นประจำวันนะก็คือดาวพุธดาวพฤหัสดาวราหู นะครับ แล้วก็ดาวจันทร์ด้วยแล้วก็จันทร์เนี่ยดีสำหรับลัคนาราศีตุลเพราะอะไรสอง สาม หกเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีให้โชคให้ลาภสำหรับราศีตุลนะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันและอีกอย่างหนึ่งที่จะฝากก็คือแอปกองสลาก พลัส ครับ ถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มท่านสามารถเข้าไปเลือกเลขได้อย่างเรียกว่ามีเลขให้เลือกเยอะนะแต่ต้องรีบเข้าไปสักนิดหนึ่งนะก็ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็โอนไวจ่ายจริงนะครับ สี่โมงเย็นเนี่ยไม่เกินทุ่มสองทุ่มเนี่ย ได้เงินแล้วนะครับถ้าถูกรางวัลนะโอนเงินเข้าบัญชีเลยนะถือว่าเป็นเขาเรียกว่ามีบริการที่ดีแล้วไม่หักภาษีนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านก็ได้หกล้านเต็มๆ นะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านนี่ถ้าเกิดเอาสลากไปขึ้นเองเนี่ยนะ หลายหมื่นอยู่นะครับหลายหมื่นอยู่นั้น เนี่ยถ้ากับถูกกับแอปกองสลากพลัส ได้เลยนะครับหกล้านเต็มๆนะครับเรียกว่าเอาเงินไปให้ถึงบ้านนะครับส่วนท่านที่ถูกรางวัลอื่นๆก็สามารถที่จะรับผ่านบัญชีธนาคารได้นะครับก็ถือว่าถือว่าเป็นการบริการที่ดีลองศึกษาดูลิงก์อยู่ด้านล่าง คลิปท้ายคลิปนะจะมีประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับการเรียนโหราศาสตร์เปิดคอร์สนะวันอาทิตย์นะในเดือนเมษายน ติดตามได้นะครับดูต่อไปอีกสักนิดหนึ่งถ้าท่านที่สนใจนะครับก็ขอให้ลัคนาราศีตุลนะ ดวงดีตามการโคจรของดวงดาวถือว่าดวงดีมีโชคครับมีลุ้นเลยครับงวดนี้สิบหกมีนาคมขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอประชาสัมพันธ์ครับเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยครับภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับรูปแบบการเรียนมีทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นครับหกเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกวันอาทิตย์นะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ต่อด้วยหลักสูตรภาคพยากรณ์นะครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันหลักสูตรหกเดือนเหมือนกันนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับต่อกันเลยครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเรียนวันอาทิตย์ที่สามเมษายนนี้นะครับก็ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดารามนะครับผ่านฟ้าราชดำเนินนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ซึ่งเป็นเบอร์ ไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มไลน์แล้วดึงท่านที่สนใจในเข้ากลุ่ม ภาคเบื้องต้นกับภาคพยากรณ์แยกกันนะใครที่ไม่มีความรู้พื้นฐานมาเรียนภาคเบื้องต้นก่อนปูพื้นฐานให้แน่นนะครับส่วนท่านที่ อ่านดวงได้ทายดวงเป็นแล้วมาเรียนภาคพยากรณ์เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บเสริมเทคนิคการทำนายนะครับก็ ลอง ทราบข้อมูลเบื้องต้นตามนี้นะครับรูปแบบออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเรียนผ่านกลุ่มไลน์นะครับวิดีโอคอลนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาในห้องเรียนก็สามารถเขียนได้จดได้อะไรนะครับก็ ประชาสัมพันธ์ไว้สั้นๆนะครับติดไว้ติดต่อเข้ามาแล้วก็รายละเอียดจะอยู่ใน ในไลน์นะครับก็ขอขอบพระคุณครับ